สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการหารนะคะเรายังไม่เสร็จนะคะเรายังไม่จบเรื่องนี้ วันนี้คลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการหารที่ตัวตั้งมากกว่า4หลักแต่ตัวหารเราจะเพิ่มขึ้นนะคะคลิปที่แล้วจะเป็นตัวหารที่มีตัวเลขหลักเดียวคราวนี้คลิปนี้จะเป็นตัวเลขที่มี2หลักนะคะ ฟังคุณครูอธิบายก่อนแล้วก็หยิบหนังสือมารอเลยค่ะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างในหนังสือเล่มใหญ่ซึ่งคุณครูจะเขียนให้ดูถึงวิธีการหาผลหารนะคะแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบหัดเล่มเล็กรอไปด้วยไปหยิบหนังสือมากันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะโจทย์ข้อแรกมันจะอยู่ในหน้า131เนาะเอาโจทย์ง่ายๆก่อนนะคะเด็กๆโจทย์ง่ายๆในช่วงที่2มันจะเป็น 1079 หารด้วย50ครูใส่เครื่องหมายหารเลยนะเราเริ่มต้นด้วยการหารยาว หารด้วย50นะคะตัวตั้ง 1079 หารด้วย50นะคะหารด้วย50สุคูณแม่50ท่องไม่ได้หรอกแต่เราก็รู้เนาะ50 1 50 50 2 100อย่างเงี้ยเราท่องได้นะเราท่องได้อ่ะทีนี้ เราจะไม่ใส่ศูนย์กันแล้วนะเราโตละ50หาร1ได้ไหมไม่ได้แน่เลื่อนไปเป็น10 10เป็น10ได้ไหมคะก็ยังไม่ได้เลื่อนมาเป็นอะไร107 107หารได้แน่ๆ50กี่ครั้งคะได้107เมื่อกี้ท่องให้ฟังคร่าวๆแล้ว ใช่52ใส่2ให้ตรงเลข7เพราะเราทำการหาร107นะคะอย่าไปใส่2ตรงเลข1นี่นะแล้ว0ครูก็ไม่ได้ใส่แล้วนะไม่ใส่ให้แล้วนะ52เป็น100ใส่ผลลัพธ์ด้านล่างลบกัน เหลือ7ข้างหน้าไม่ต้องใส่0เหลือ7ดึงอะไรลงมา ดึง9ลงมา50อะไรไม่เกิน79ในเมื่อ52เป็น100ก็ต้องได้แค่51 50ลบกันเหลือ9ข้างหน้าเหลือละ2ตัวนี้กลายเป็นอะไรเลยคะเด็กๆเศษนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบตอบตอบของเราก็คือตัวบนนี่ค่ะคือคำตอบ นะคะตอบ21เศษ29นี่คือการหาร นะคะ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ที่ยากขึ้นกว่านี้ค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ 43,172 หารด้วย86นะคะมาเขียนกันเลย เราก็จะได้ 43172 หารยาวด้วย86 86นะคะ เริ่มยากขึ้นแล้วใช่ไหม อ่ะ86 หาร 4 ไม่ได้แน่ 86 หารเป็น 43 ได้ไหมคะ ก็ยังไม่ได้ ก็เลื่อนมาเป็นอะไรเลยคะ 431 86 คูณอะไรได้ 431 เด็กๆต้องไปทดลองแล้วล่ะค่ะ ต้องไปทดลองไล่เลย 86 1 86 86 2 อ้าว ลอง 2 ก่อน อ่ะ ชัดไหมครูขยายกล้อง 86 2 ก็ลองคูณกันดูว่ามันได้ เกิน 431 ไหม 2 6 12 ทด 1 2 8 16 ทดที่ 1 เป็น 17 โอ้ ยังห่างไกลกับ 431 มาก เพิ่มขึ้นไป เพิ่มขึ้นไปเป็น 86 คูณ 3 86 คูณ 3 3 6 18 ทด 1 3 8 24 ทดที่ 1 เป็น 25 โอ้โห เกินไหม ไม่เกิน ตัวนี้เกินค่ะ 431 ยังเกินอีกเยอะเลย อ่ะ เลื่อนเป็น 3 ไปละ อ่ะ ลอง 5 เลยละกัน ลอง 5 เลยละกัน ถ้ามันเกินไปกว่า 431 เดี๋ยวเราค่อยเถิบลงมานะคะ5อ่ะ คูณค่ะ 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 5 8 40 บวก 3 เป็น 43 อ่ะ อันนี้ 430 อันนี้ 431 ได้ไหม ได้ค่ะ ได้ เพราะถ้าเผื่อ 86 คูณ 6 เกินออกไปเยอะแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นได้แค่อะไรคะ ได้แค่ 5 เอา 5 มาใส่ ให้ตรงเลขอะไร ให้ตรงเลข 1 นะ เอา 5 ใส่ ผลลัพธ์ของเราเมื่อกี้คือเท่าไหร่คะ 430 เอา 430 มาใส่ตรงนี้ ลบกัน เหลือเศษอะไร 1 ดึง 7 ลงมาค่ะ ดึง 7 ลงมา ดึง 7 ลงมา เสร็จแล้วมันพอหารไหมคะ 86 ไปหาร 17 พอไหม ไม่พอ ต้องใส่อะไรก่อนข้างบน ใส่ 0 ก่อน แล้วค่อยดึง 2 ลงมาอีก 1 ครั้ง เห็นอะไรแวบๆไหมคะเด็กๆ ที่เราทดเลขไว้มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนทดเลขให้เป็นระเบียบไว้ นะคะ ข้างๆ โจทย์ที่เราทำในกระดาษทด จะเห็นว่านี่เราทำไว้แล้ว เห็นไหม เห็นแล้ว เพราะฉะนั้น 86 2 ใส่ 2 ด้านบนเลย มันก็จะได้ 172 0 เพราะฉะนั้นคำตอบคือด้านบนนี้ค่ะ คำตอบคือด้านบนนี้ ก็ตอบ 502 โอเค อ่ะครูยกตัวอย่างอีกหนึ่งข้อในเล่มใหญ่หน้า 136 ข้อหนึ่ง ไม่บอกว่าข้อไหนไปดูเอา นะคะ 613,440 หารด้วย 72 ถ้าตัวเลขเยอะๆขนาดนี้นะคะ เราจะไม่ทำการหารด้วยหารสั้นเนาะเด็กๆนะคะ เพราะตัวเลขมันเยอะเศษที่เหลือมันเยอะเกินไปนะคะ เราจะใช้วิธีการหารยาว อ๋อ ลืมบอกไปเราไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ บทนี้เราไม่ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะคะ อ่ะ มาใส่เครื่องหมายหารยาวเลยค่ะ 6 1 3 ครูเขียนตัวเลขห่างไปนะ440หารด้วย72ค่ะ หารด้วย72โอเค72หาร6ไม่ได้แน่61ก็ไม่พอ เลื่อนเป็นอะไร61372คูณอะไรได้613คราวนี้เราไม่เริ่ม2ละ คูณด้วยอะไรดีนะ หลักสังเกตคือนักเรียนจะเอาอะไรมาคูณอะลองเอามาคูณตัวหน้าก่อนแล้วไม่ให้เกินเลข6เช่นครูเอา5 5 7 35อันนี้แค่61เห็นไหมไม่ได้7 7 7 49ก็ไม่ได้8 7 56ลองดูลอง8ดู ครูลอง8เลย นะคะ8เลย8 2 16ใส่6ทด1 8 7 56ใช่ไหม ท่องสุคูณสิ7 5 35 7 6 4 2 7 7 4 9 7 8ก็56 56บวกอีก1เป็น57มันไม่ถึงอะเด็กๆมันก้ำกึ่งมากเลยเนาะ ทดสอบอีกก็ได้ค่ะทดสอบ72คูณละ9เพราะนี่มัน8แล้วใช่ไหมล่ะลอง9สิ9 2 18ใส่8ทด1 9 7 63บวกอีก1เป็น64เกินเลยทีนี้เราต้องการแค่613แต่อันนี้ได้ตั้ง648เพราะฉะนั้นใช้ได้แค่อะไรคะ ใช้ได้แค่8อ่ะเอา8ไปใส่ตรงเลข3ได้คำตอบคือ5 7 6ลบกัน ลบกันก่อนลบกันก่อน3ลบ6ไม่ได้ยืม1มา เป็น13 13ลบ6เหลือ7เหลือ0ไม่ได้ยืมมา1เป็น10 10ลบ7เหลือละ3ชักอะไรลงมาคะ4 4ทำไงอ่ะทีนี้8เกินแน่ๆลดลงมา72คูณอะไรได้374ใกล้เคียง ท่องสุคูณ4 7ได้28แต่ถ้า5 5 7 35ครูลอง5ลอง5นะคะ5 2 10ทด1 5 7 35บวกอีก1เป็น36น่าจะใกล้แล้วล่ะ ได้แล้วเนาะเพราะถ้าเพิ่มไปอีก70เป็น6นี่ไม่ได้ละเกินละ นะคะเพราะฉะนั้นได้5ใส่5คำตอบคือ360ลบกัน4 1แล้วก็ดึงอะไรลงมา4ค่ะ อันแน่เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม อะไรแป๊บๆ72อะไรได้144ง่ายมาก คืออะไร2นั่นเองค่ะ2คูณ2ตัวนี้ได้4 2 7 14 0แต่อย่าลืมเราเหลือ0อีกตัวหนึ่งนะ ใช่ไหม เราไม่ต้องดึงมาข้างล่างก็ได้หรือใครดึงลงมาแต่เราก็ต้องใส่อะไรข้างบนด้วยใส่0ให้ข้างบนด้วยค่ะ คำตอบก็คือตัวนี้ใครรู้ว่ามันคือคำตอบข้อไหนของหน้า136ก็เอาไปใส่กันได้เลยแสดงวิธีทำให้ละเอียดแบบคุณครูด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการหารที่ตัวหารเป็น2หลักนะคะก็ไม่ได้ยากเกินไปเพียงแต่ว่านักเรียนต้องมีกระดาษทดไว้รองมือแล้วก็ฝึกทำโจทย์หารเยอะๆนะคะเด็กๆตั้งโจทย์เองก็ได้นะคะตั้งโจทย์เองก็ได้มันจะเหลือเศษยังไงก็คือการฝึกทักษะนั่นเองนะคะแล้วลองให้คุณพ่อคุณแม่ตรวจดูให้ผู้ปกครองตรวจดู นะคะหรือใครจะส่งโจทย์มาหรือวิธีทำมาเป็นภาพนิ่งให้ครูฟ้าตรวจดูส่วนตัวก็ได้ นะคะส่งกลับมานะคะสำหรับ เรื่องของการหารที่ตัวหารเป็น2หลักนักเรียนก็จะทำแบบหัดเล่มเล็กได้ตั้งแต่หน้า59ถึง62นะคะค่อยๆทำค่ะไม่เร่งเวลาไม่เร่งเวลาว่าต้องเสร็จเมื่อไหร่ยังไงนะคะครูฟ้าปล่อยคลิปไปก็เอาไปตรวจสอบดูว่าตัวเอง ทำได้ถูกต้องไหมสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องการคูณและการหารไม่ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะคะเด็กๆไม่ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องท่องสูตรคูณได้ นักเรียนต้องบวกลบพื้นฐานได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆค่ะ ฝึกทำเยอะๆถ้าผ่านเรื่องการคูณการหารได้และคำตอบได้ถูกต้องและนักเรียนทำได้ไหวนักเรียนก็จะเข้าสู่โจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย